โลกนี้มีเรื่องแปลกที่เราไม่เคยรู้ ประเทศอื่นเขาใช้ชีวิตแบบไม่เหมือนเราเลย วันนี้มาดูเรื่องจริงที่คนท้องถิ่นทำจนเป็นปกติ แต่คนต่างชาติฟังแล้วต้องพูดว่า ฮะ จริงดิ 1. เกาหลีใต้จุดพักรถที่เที่ยวจริง ๆ เกาหลีใต้จริงจังกับจุดพักรถบนทางด่วน แบบเกินปกติมีทั้งร้านอาหารดัง มาสคอต คอนเสิร์ตเล็กๆ ห้องน้ำไฮเทคและบางที่มีธีมเหมือนสวนสนุก เพราะคนเกาหลีมองว่าการเดินทางไม่ใช่แค่ ระหว่างจุด A ถึง B แต่คือประสบการณ์หลายคนขับรถไปไกลๆไม่ใช่ เพราะอยากถึงที่แต่อยากแวะพักให้ครบทุกจุด 2. ฟิลิปปินส์ห้ามพูด ผี ในบ้านบางหลัง ในฟิลิปปินส์คนบางพื้นที่เชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับแบบจริงจังห้ามพูดคำว่า ผี ในบ้านโดยเฉพาะบ้านไม้เก่าๆตอนกลางคืน เขาเชื่อว่าการเอ่ยถึงจะเชิญ วิญญาณเลยมีโค้ดลับเรียกแทนเช่น visitor หรือ the other one เป็นวัฒนธรรมความเชื่อผสมคริสต์ความเชื่อพื้นบ้านที่ยังอยู่จนทุกวันนี้ 3. จีน ร้านอาหารขอให้คุณพูดเบาๆ ในจีนมีร้านอาหารบางที่ติดป้ายว่า กรุณาพูดเบาๆ เพื่อให้เพื่อนร่วมโต๊ะได้คิด ไม่ใช่มารยาทอย่างเดียวแต่มาจากความเชื่อว่าการกินคือการ พักสมอง ถือว่าโคตรตรงข้ามกับร้านกินเสียงดังในหลายประเทศ 4. อินเดียร้านทำผมแยกสำหรับวันดี ในบางพื้นที่ของอินเดียช่างตัดผมจะบอกลูกค้าว่า วันนี้ไม่ตัดนะวันไม่ดี มีปฏิทินโบราณสำหรับวันเหมาะกับตัดผมทำเล็บ แต่งหน้าและอื่นๆ ลูกค้าหลายคนเชื่อจริงและเลื่อนนัดไปวัน โชคดี เท่านั้นเรื่องง่ายๆกลายเป็นเรื่องพลังงานชีวิตเฉยเลย 5. เม็กซิโก วันแห่งคนตายงานปาร์ตี้ Day of the Dead จริง ๆ แล้วไม่ใช่งานเศร้าคนจะตั้งโต๊ะอาหาร ขนม เครื่องดื่มและแต่งตัวเป็นโครงกระดูก colorful เพื่อต้อนรับวิญญาณกลับบ้าน ทัศนคติคือ ความตายไม่ได้น่ากลัวถ้าเราเฉลิมฉลองความทรงจำสวยและลึกซึ้งมาก 6. ไอซ์แลนด์ไม่มีแมลงสาบเลย เพราะสภาพอากาศโคตรหนาวเกาะโดดเดี่ยวเลยแทบไม่มีแมลงสาบ ยุงหรือแมลงกวนใจ คนท้องถิ่นแซวว่าทำความสะอาดง่ายกว่าเมืองอื่นครึ่งหนึ่ง ดีจนอยากย้ายไปอยู่จริง 7. ออสเตรเลียห้ามฆ่าแมงมุมใหญ่ในบ้าน คนออสซี่บางพื้นที่ไม่ไล่ไม่ฆ่าแมงมุมฮันส์แมนเพราะมันกินแมลงสาบให้บ้านสะอาด บางคนตั้งชื่อให้มันอีกต่างหาก เป็นระบบ Security แบบธรรมชาติ 8. สวิตเซอร์แลนด์ห้ามล้างห้องน้ำหลัง4 ทุ่ม ในหลายอพาร์ตเมนต์มีกฎหมายเงียบเสียงตอนกลางคืนห้ามซักผ้า ห้ามดูดฝุ่น ห้ามล้างห้องน้ำ เพราะถือว่าเสียงน้ำรบกวนการพักผ่อนของเพื่อนบ้าน นี่คือประเทศที่เคารพความเงียบกันจริงจัง 9. แคนาดาขอบคุณแม้แต่ตอนลงจากรถเมล์ คนแคนาดาจำนวนมากจะพูดคำว่า thank you ทุกครั้งที่ลงจากรถบัสเป็นมารยาทติดตัวจนคนต่างชาติงง นักท่องเที่ยวบางคนเล่าวันหนึ่งพูด ขอบคุณไป 25 ครั้งเพราะทุกคนสุภาพแบบเป็นระบบนิเวศ 10. ญี่ปุ่น ร่มสาธารณะใช้เสร็จวางคืนที่เดิม หน้าสถานีรถไฟญี่ปุ่นบางแห่งมีร่มสาธารณะฟรีใครหยิบไปใช้ก็ได้ แต่คนจะเอามาคืน 90 คนญี่ปุ่นพูดว่าของส่วนรวมคือของของทุกคน แต่เราต้องรับผิดชอบร่วมกัน ได้ใจไปเต็มๆ โคตรเจ๋งปะ โลกใบเดียวกันแต่คนอยู่ไม่เหมือนกันเลย อยากให้ทำซีรีส์ประเทศไหนต่อคอมเมนต์ไว้เลยนะเจอกันคลิปหน้า